รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลาภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทยกรมวิชาการเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลอบรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตี 5จนถึงตี 5:30ทางบนนายทีวีครับสำหรับวันนี้ครับน้องๆของผมทั้งสองคนนะครับเขามีปัญหาอีกแล้วนะครับปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับการเกษตรนี่แหละครับแต่จะเป็นปัญหาอะไรไปติดตามชมกันเลยครับในช่วงคาใจครับ
แพลว
หืม
ช่วงนี้ diet เหรอ
เปล่า
ก็เห็นเลือกกินแต่เห็ดอะ
พอดีช่วงนี้อยากทานเห็ดเป็นพิเศษอะ ลองมาทานด้วยกันไหม
เออเออไหนขอลองชิมหน่อย
เป็นไง
อืม จะว่าไปแล้วเห็ดมันก็อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยอย่างเดียวไม่พอนะรู้ไหมว่าเห็ดมีคุณค่าทางโภชนาการมากเลยแหละและที่สำคัญตอนนี้เรายังมั่นใจคุณภาพได้มากยิ่งขึ้นเพราะทางกรมวิชาการเกษตรเขามีหน่วยงานให้บริการเชื้อพันธุ์เห็ดที่มีคุณภาพให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจนำไปเพาะสร้างรายได้ได้ด้วยแหละ
โหแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดฉันเนี่ยอยากจะมีเชื้อพันธุ์เห็ดดีๆเอาไปเพาะขายบ้างต้องทำยังไงอะ
เรื่องนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่เรามีพี่กบอยู่นี่นา เราไปให้พี่กบช่วยหาคำตอบกันดีกว่า
ได้เลยครับแหมเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเลยทีเดียวนะครับไปติดตามกันเลยครับในช่วงไขปัญหาครับ คุณผู้ชมครับเห็ดส่วนใหญ่ที่พวกเรานำมารับประทานกันนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งก็สามารถเป็นได้ทั้งอาหารและอาหารเสริมครับที่สำคัญครับมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย โดยเฉพาะประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนครับได้มีการบริโภคเห็ดมานานกว่า 100 ปีแล้วครับซึ่งในปัจจุบันได้มีการศึกษาวิจัยพัฒนาการใช้ประโยชน์จากเห็ดเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวาง อย่างเช่นในประเทศเกาหลีใต้ มีงานวิจัยสกัดสารจากเห็ดป่า เพื่อใช้เป็นเคมีบำบัดต่อต้านมะเร็งในกระเพาะอาหารครับ และคุณค่าของเห็ดที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่ามีคุณค่าที่หลากหลายมากเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการเพาะเห็ดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องได้เชื้อพันธุ์เห็ดที่บริสุทธิ์และถูกต้องตามมาตรฐานครับ โดยเหตุนี้เองครับกรมวิชาการเกษตรจึงได้มอบหมายให้กลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ดสำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ เป็นหน่วยงานศึกษาวิจัยและให้บริการเชื้อพันธุ์เห็ดที่บริสุทธิ์ให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจครับ เพื่อให้ได้เห็ดที่มีคุณภาพ ซึ่งขั้นตอนและกระบวนการนั้นได้มาอย่างไรเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ในเรื่องราวของการบริการเชื้อพันธุ์เห็ดกันครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์อนุสรณ์วัฒนกุลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งกลุ่มมีการให้บริการอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ทางกลุ่มนะครับมีให้บริการเชื้อพันธุ์เห็ดบริสุทธิ์นะครับแก่ผู้สนใจ
ครับ
นะครับที่จะนำไป ใช้ผลิตเป็นเชื้อขยายนะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับผู้ที่ผลิตก้อนเห็ดอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
งานของเราก็คือในเรื่องของการวิจัย
กลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ดนะครับจะเน้นในส่วนของงานวิจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านงานปรับปรุงพันธุ์
ครับ ครับ
นะครับงานเทคโนโลยีการเพาะนะครับหรือด้านหาวัสดุเพาะต่างๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีการสำรวจรวบรวมแล้วก็เก็บเห็ดในธรรมชาติเพื่อนำมาใช้ ในการปรับปรุงพันธุ์
ครับ
นะครับหรือคัดเลือกสายพันธุ์ให้เขาเป็นเห็ดเศรษฐกิจต่อไป
ครับคุณผู้ชมครับผมได้คุยกับอาจารย์ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าเรามีการเก็บเชื้อพันธุ์เห็ดทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ครับ
ผมสงสัย ทำไมโอเคดีเราเก็บไว้อยู่แล้วนะฮะเพื่อ
ใช่
นำไปเผยแพร่ต่อไปให้กับเกษตรกรแต่ไม่ดี
ครับ ครับ
แล้วเก็บไว้ทำไมฮะ
คำว่าไม่ดีในที่นี้หมายถึงว่าหนึ่งเขายังให้ผลผลิต ได้ไม่มากพอที่เราจะนำไปใช้ในเรื่องของเป็นเห็ดเศรษฐกิจได้
ครับ
หรือไปเพาะเป็นการค้าได้นะครับหรือบางครั้งเขาอาจจะ
อือฮึ
ยัง ไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมณตอนนี้นะครับแต่สาเหตุที่เราต้องเก็บไว้เนี่ยเนื่องจากว่า
ครับครับ
เราไม่ทราบว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยโลกเราจะเปลี่ยนแปลง ไปยังไงถูกไหมครับ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็ดที่ ผลผลิตไม่ดีในวันนี้นะครับต่อไปในอนาคตเขาอาจจะสามารถต้านทานต่อสภาพแวดล้อม
อืม
ในอนาคตได้หรือในอนาคตเขาอาจจะให้ผลผลิตที่ดีขึ้นได้นะครับเราถึงจำเป็นต้องเก็บเขาไว้
ครับ อืม ครับนี่แสดงว่าเห็ดไม่ดีในวันนี้อาจจะเติบโตเป็นเห็ดดีในวันหน้าก็ได้
ใช่ครับ
ในอนาคตก็ได้เอาละครับคุณผู้ชมครับข้างในนั้นนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับนะครับไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ห้องเก็บรักษาเชื้อพันธุ์แล้วนะครับซึ่งการเก็บรักษาก็มีหลายระยะด้วยกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับมีอะไรบ้างครับ
เราจะมีการเก็บรักษาระยะสั้นนะครับซึ่งเก็บบนอาหารเลี้ยงเชื้อ PDA บ่มเลี้ยงที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งตัวนี้จะมีการย้ายเชื้อทุกๆ3เดือนเนื่องจากว่าตัวอาหารเนี่ยครับ
อืม
เขาจะแห้งลงเรื่อยๆนะครับแล้วสารอาหารก็จะเริ่มหมดไปนะครับจำเป็นที่จะต้องมีการย้ายไปเลี้ยงบนอาหารใหม่
ครับ อืม ครับ
ระยะปานกลางเนี่ยเราจะเลี้ยงในอาหาร PDA เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าจะบ่มเลี้ยงที่อุณหภูมิ 5 องศาเซลเซียสนะครับเป็นตู้ควบคุมอุณหภูมิ
อืม ครับผม
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะย้ายเลี้ยงทุกๆ3ปีระยะยาวเนี่ยเราจะมีการเก็บไว้ใน ไนโตรเจนเหลว
ครับ
นะครับตัวนี้ เราจะมีการเติมไนโตรเจนเหลวเข้าไปทุกเดือนนะครับแล้วก็ตัวเชื้อเห็ดเขาจะมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้ตลอด
อืม ครับคือตราบนานเท่านานว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ตราบนานเท่านานเท่าที่ยังมีไนโตรเจนเหลวไปเติมให้เขาเพื่อรักษาอุณหภูมิไว้
อาจารย์ครับ ฟังดูแล้วไม่มีสั้นกลางยาวนะครับทำไมเราต้องแบ่งเป็น3ระยะด้วยฮะ
เนื่องจากว่า
มันเป็นเชื้อเดียวกันไหมฮะ
เชื้อเดียวกันครับเชื้อเดียวกัน
ครับอืมอืมอืม
เนื่องจากว่าการเก็บในไนโตรเจนเหลวเนี่ยการนำขึ้นมาใช้นะครับจะ
ครับ อืม
มีความยุ่งยากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นในเริ่มแรกถ้าเรา
อืม
ต้องมีการนำเชื้อขึ้นมาใช้เราจะนำเชื้อจากที่เก็บไว้ในระยะสั้นมาใช้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับเมื่อในระยะสั้นหมด
อืม
นะครับเราถึงนำจากระยะปานกลาง
อืม
ออกมาใช้นะครับ
อืมครับ
เมื่อระยะปานกลางหมดเราก็นำที่เก็บไว้ในระยะยาวมาใช้
ครับ อืม
นะครับ
ครับอย่างการให้บริการของที่นี่กับผู้ที่สนใจนะครับต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงฮะ
ถ้าผู้ใดสนใจที่จะมา รับเชื้อพันธุ์ของเราไปใช้นะครับขั้นตอนแรกโทรเข้ามาสั่งเชื้อก่อน
ครับ อืม
นะครับโทรเข้ามาแล้วว่าต้องการเชื้ออะไร
ครับ
นะครับหลังจากนั้นนะครับทางเราจะทำการผลิตเชื้อพันธุ์ ให้นะครับ
อืม ครับเรื่องของการผลิตเชื้อพันธุ์ทำยากไหมครับอาจารย์
แล้วก็ ไม่ยากครับนะครับ
ฮะ
ใช้เทคนิคทั่วไปทางด้าน จุลชีววิทยา
ครับ
นะครับก็
ครับสามารถดูได้ไหมครับอาจารย์
สามารถดูได้ครับผม
นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปดูสักหน่อยเผื่อจะได้เป็นความรู้จริงๆแล้วการทำผลิตเชื้อพันธุ์แบบนี้เกษตรกรท่านอื่นสามารถทำเองได้ไหม
ได้ครับ มีเกษตรกรหลายหลายท่านนะครับที่เขาสามารถทำในขั้นตอนตรงนี้เองได้นะครับ
ครับ อืมน่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนง่ายๆครับไปกันครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการย้ายเชื้อกันนะครับเริ่มต้นจากเราต้องนำเชื้อเรียกว่าเชื้อสต๊อกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลังจากมีคนโทรเข้ามาสั่งเชื้อนะครับเราก็จะใช้เชื้อตัวนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
เขี่ยเชื้อหรือว่าย้ายเชื้อลงไปในอาหาร PDA ขวดใหม่
ครับ
นะครับจากนั้นนำไปบ่มให้เส้นใยเขาเจริญเติบโตนะครับพอเส้นใยเขาเจริญเติบโตเต็มขวดนะครับเราถึงจะจัดส่งให้กับเกษตรกร
ครับ
หลังจากรับของเราไปแล้วเนี่ยจะไปทำเชื้อขยายในข้าวฟ่างก่อนนะครับแล้วจากข้าวฟ่างนะครับถึงจะไปลงเป็น
ครับ เป็นเห็ดที่มันเป็นก้อนๆแบบถุงๆอย่างนั้น
ก้อนๆใช่เป็นถุงๆครับ
นะครับอาจารย์ครับอย่างข้อแตกต่างระหว่าง เกษตรกรท่านอื่นหรือว่าผู้ประกอบการที่ทำแบบเราจริงแล้วมันมีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่างานของเราแตกต่างกว่างานของเกษตรกรท่านอื่นอย่างไรบ้าง
เนื่องจากว่าเชื้อเห็ดนะครับเมื่อเรามีการย้ายเลี้ยงบนอาหารวุ้นบ่อยๆ
ครับ
นะครับเขามีโอกาสที่จะเกิด การแปรปรวนหรือว่ากลายพันธุ์นะครับ
อืม อืม
ซึ่งลักษณะดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ผลผลิต
ครับ
นะครับลดต่ำลง นะครับดังนั้นเนี่ยหน่วยงานของเราเนี่ยนะครับ
อืม
ถึงได้จัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ เข้าไปให้บริการในส่วนของเชื้อพันธุ์
อืม
นะครับเนื่องจากว่าของเราจะมีการย้ายเชื้อให้น้อยครั้งที่สุด
ครับผม
นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความแปรปรวนหรือว่าการกลายพันธุ์ นะครับส่วนในของเกษตรกรที่เขาสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเขามีการย้ายเชื้อให้น้อยลงนะครับหรือว่านานๆย้ายเชื้อสักครั้งหนึ่งเนี่ย
อือฮึ ครับ
นะครับ โอกาสที่จะเกิดความแปรปรวนก็จะน้อยเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่า
อืม
ของเราเนี่ย ที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นว่าเรามีการเก็บเชื้อในระยะยาว
ครับ
ซึ่งในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่มีการย้ายเชื้อเลย
อือฮึ
ดังนั้นโอกาส การความแปรปรวนที่จะเกิดขึ้นจากของเราเนี่ยก็จะมีน้อยน้อยกว่าของเกษตรกรเนื่องจากว่าของเกษตรกรเนี่ยเลี้ยงบนอาหารวุ้นธรรมดา
ครับ
และจะต้องมีการย้ายเชื้อทุกๆ3 เดือน
อือฮึ
นะครับเหมือนการเก็บระยะสั้นของเรา
เอาละครับท้ายนี้ครับให้อาจารย์ฝากท้ายให้กับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจจะมาขอซื้อเชื้อได้ที่นี่ฮะ
ครับผม สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับจะรับเชื้อพันธุ์บริสุทธิ์นะครับไป ผลิตเป็นเชื้อขยายต่อนะครับสามารถ เข้ามาสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ
นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่เป็นเชื้อบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็ยังจะส่งต่อไปให้กับในส่วนของเกษตรกร หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับจะนำไปเรียกว่าเป็นเชื้อขยายต่อไป
ครับ
นะครับซึ่งการตรวจสอบมาตรฐานเชื้อขยายเนี่ยเขาก็มีเช่นเดียวกัน นั่นคือมกอชนั่นเองครับจะเป็นอย่างไรเขามีแนวทางในการตรวจสอบอย่างไรบ้างติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนั้นเดินทางไปติดตามกันต่อครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการรับรองมาตรฐานนะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มกอชนั่นเองครับตอนนี้ครับผมอยู่กับดร.นันทิยาอุ่นประเสริฐครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วหน้าที่ของมกอชการดูแลเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายในส่วนของสินค้าเกษตรนะครับแต่วันนี้ผมจะมาขอความรู้ในเรื่องของการเพาะเห็ดมาตรฐานมีการบังคับไหมครับ
ในขณะนี้เรายังไม่บังคับนะคะเป็นมาตรฐานทั่วไปเป็นมาตรฐานสมัครใจแต่ว่ากำลังยกร่างมาตรฐานสำหรับการบังคับเนี่ยขึ้นมาตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือมาตรฐานของการผลิตเชื้อเห็ด
ครับ ครับ
นะคะที่จะเพาะในถุงค่ะ
คือจริงๆแล้วในเรื่องของการเพาะเห็ดเนี่ยจริงๆแล้วใครก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่ามีมาตรฐานอะไรเป็นตัวควบคุมหรือไม่เรามีกำหนดในส่วนของมาตรฐานไหมฮะ
คือจริงๆเรามีออกมาตรฐานไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6ฉบับ
ครับ
นะคะก็จะเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ไปสัก4ฉบับก็คือจะมีเห็ดหอมสดนะคะเห็ดหูหนูสดเห็ดหูหนูแห้งแล้วก็เห็ดตระกูลนางรมนะคะอันนี้จะเป็นตัวของ
ครับ
เห็ดเองเลยว่าคุณภาพของเห็ดที่เหมาะสมที่ดีที่เราถือว่าเป็นคุณภาพดีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็อีก2อันเนี่ยนะคะจะเป็น วิธีการปฏิบัตินะคะว่าการที่จะเพาะเห็ดให้ดีได้เนี่ยมันจะต้องมีแนวทางหรือวิธีการปฏิบัติมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีเป็นยังไงเนี่ยอีก2ฉบับฉบับหนึ่งก็คือสำหรับเห็ดฟาง
ครับ
อีกฉบับหนึ่งก็คือสำหรับเห็ดที่เพาะในถุงซึ่งพอเราพูดถึงเห็ดเพาะในถุงเนี่ยเราหมายถึงหลายชนิดด้วยกันใช่ค่ะ
อย่างการรับรองมาตรฐานนี้เรามีการรับรองอย่างไรบ้าง
หน่วยงานที่จะให้การรับรองเนี่ยก็จะเป็นกรมวิชาการเกษตรนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่จะรับรองหน่วยที่จะไปรับรองอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อเป็นการรับรองหน่วยที่จะไปรับรองอีกทอดหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเห็ดคืออนาคตจะมีการบังคับให้เข้าสู่มาตรฐานแล้ว
ค่ะ ใช่
บังคับในรูปแบบของอะไรฮะ
ก็คือว่าเรามีอันหนึ่งเนื่องจากว่าไอ้การที่จะไปต่อยอดเห็ดเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากไอ้การเพาะ
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่จะเพาะเห็ดนะคะแล้วเอาไปให้คนอื่นเขาใช้ต่อเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบสำคัญมาก
เหมือนเป็นจุดหัวใจเลย
ใช่เป็นจุดหัวใจเพราะว่าถ้าหากว่าเห็ดที่เพาะออกมาเนี่ยนะคะหรือการเพาะเชื้อเห็ดเนี่ยนะคะสำคัญมากเพราะว่าถ้ามันปนเปื้อนจุลินทรีย์หรือปนเปื้อนเชื้อราเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้มัน การเอาไอ้เชื้อเหล่านั้นเนี่ยไปปนเปื้อนในเรือนชำนะคะหรือว่าตัวของเห็ดเองเนี่ยนะคะเกิดการปนเปื้อนก็จะเกิดการกลายพันธุ์หรือเกิดการปนเปื้อนที่ทำให้เห็ดเนี่ยมันเจริญออกมาไม่สมบูรณ์หรือว่าผิดปกติหรือว่าไม่ถูกต้องอะไรทั้งแล้วก็ยังไปปนเปื้อนอันอื่นได้อันนี้เป็นจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม
อืม ครับ อืม ครับ ทำให้กระบวนการทั้งหมดไม่ว่าคุณจะทำดีขนาดไหน
ใช่ เสียหายตามไปด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะเสียหายทั้งหมดเลย ท้ายนี้ครับอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องเกษตรกรกันแล้วกันครับในเรื่องของเห็ดนี่แหละครับเชิญครับ
ค่ะก็คือว่าเห็ดเนี่ยเป็น สินค้าชนิดหนึ่งนะคะที่เราสามารถที่จะผลิตได้ในทุกฤดูกาลแล้วก็ปริมาณการผลิตของประเทศไทยเนี่ยเราสามารถขยายได้ศักยภาพในการผลิตของเราเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอุณหภูมิบ้านเราอะไรประกอบแล้วเนี่ยนะคะเหมาะสมที่จะผลิตเห็ดเนี่ยได้เยอะมากนะคะทีนี้ถ้าเราจะผลิตแล้วแล้วได้คุณภาพได้ราคาเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านปฏิบัติตามมาตรฐานที่มกช.กำหนดแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งราคาที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ความยั่งยืนของการประกอบการนะคะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้เตรียมการสำหรับผู้ที่จะเพาะเชื้อเห็ดนะคะว่า อีกไม่นานเนี่ยท่านจะต้องเข้าสู่มาตรฐานบังคับเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องเตรียมตัวนะคะให้พร้อมในอนาคตอันใกล้ค่ะ
ครับผมได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับผมว่าหลายคนนะฮะก็คงจะปรับปรุงตัวเองมากยิ่งขึ้นนะฮะดูแลในส่วนของมาตรฐานต่างๆและที่สำคัญครับเราจะก้าวไปด้วยกันในเรื่องของการมีความเป็นมาตรฐานในเรื่องของการเพาะเห็ดนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณท่านมากครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับกลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ดกรมวิชาการเกษตรนอกจากจะมีการให้บริการเชื้อพันธุ์เห็ดแก่ผู้ที่สนใจและเกษตรกรเพื่อให้ได้เชื้อพันธุ์เห็ดที่บริสุทธิ์ไปเพาะจำหน่ายแล้วทางกลุ่มก็ยังได้มีการสำรวจรวบรวมคัดพันธุ์ผสมพันธุ์รวมไปถึงการปรับปรุงพันธุ์เห็ดเพื่อนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปให้ความรู้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจอีกด้วยครับนอกจากนั้นแล้วครับกลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ดยังได้ทำการวิจัยวัสดุเพาะรวมไปถึงเทคนิควิธีการเพาะเห็ดให้ได้คุณภาพแก่เกษตรกรซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรผู้เพาะเห็ดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับและจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปฟังเสียงผู้ประกอบการว่าหลังจากที่ได้เข้ามาติดต่อใช้บริการเชื้อพันธุ์เห็ดของกรมวิชาการเกษตรแล้วผลตอบรับเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ปีแรกเราก็จะทำพวกภูฐานฮังการี แล้วก็เป๋าฮื้อแล้วก็หูหนูผิวมันนะคะพอต่อมาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเห็ดฟางพอต่อมาณปัจจุบันนี้ก็ยึดเอาอาชีพเห็ดถุงเป็นหลักตัวที่ทำมากที่สุดก็จะเป็นนางฟ้าภูฐานรองมาก็เป็นฮังการีรองลงมาเป็นนางนวลแล้วก็เป๋าฮื้อ แล้วก็นางลมทองปัญหาขึ้นกับช่วงฤดูกาลนะคะเช่นช่วงเมษาอากาศร้อนมากฉะนั้นในช่วงบ่มเชื้อเนี่ยเราก็ต้องให้น้ำที่พื้นปรับสภาพให้เขามีความเย็นลง ในโรงเรือนเราก็จะมีตัวพ่นหมอกคือช่วยแล้วลดน้ำพื้นโรงให้บ่อยปัญหาอื่นๆก็คือเรื่องเชื้อราเราก็ต้องคอยดูว่าเกิดจากอะไรข้อสำคัญรอบบริเวณก็ต้องสะอาดนะคะสำหรับฟาร์มเห็ดโพทองกับกรมวิชาการรู้จัก แล้วก็ได้ไปคุกคีที่นั่นกับอาจารย์อัชราเนี่ยตอนนั้นท่านก็อนุเคราะห์แล้วก็เมื่อก่อนอยู่ระยองท่านก็ไปถึงระยองนะคะแล้วต่อมาก็ปรึกษาขอคำแนะนำจากกรมวิชาการแล้วก็กลับมาพัฒนา เราเขาเรียกว่าเพาะทดสอบไปเรื่อยๆพอมีปัญหาอะไรเราก็ไปปรึกษาทีนึงว่าเนี่ยเชื้อตัวราตัวนี้ดอกเห็ดเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไร ก็ได้คำแนะนำที่ดีค่ะ
และในวันนี้ครับผมก็หาคำตอบมาฝากน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมแล้วนะครับเห็นแบบนี้แล้วคงหายข้อข้องใจกันแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่กบมากนะคะที่ช่วยหาคำตอบให้กับพวกเรา
นี่แบบนี้ก็ดีนะ ฉันจะได้ไปติดต่อขอใช้บริการเชื้อพันธุ์เห็ดจากทางกรมวิชาการเกษตร ทีนี้ล่ะฉันจะเอามาเพาะเองกับมือ เห็ดของฉันน่าจะดีมีคุณภาพสดแล้วก็อร่อยด้วย
ดีเลย ถ้าเก็บเห็ดเมื่อไหร่เอามาแบ่งฉันด้วยนะ
ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มีข้อแม้นะ
ว่า
เธอจะต้องช่วยฉันเพาะเห็ดด้วย
สบายมากจ้า
โอเค
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะทันข่าวก้าวไกลวันนี้นะคะ เราจะพาไปพบกับโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่ได้ทำการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีขึ้น โดยเฉพาะรองเท้านารีพันธุ์เหลืองกระบี่ที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้นำมาขยายพันธุ์ต่อค่ะ โดยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา นายดำรงจิรสุทัศน์อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เป็นประธานในพิธีปล่อยกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่คืนสู่ป่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ 2556 และเป็นการปลูกจิตสำนึกให้รู้สึกหวงแหนทรัพยากรพันธุ์พืชของประเทศ รวมถึงเป็นการรวบรวมอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากผืนป่าค่ะ มากันที่ข่าวต่อไปเลยค่ะ ในวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมารองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร นายสุวิทย์ชัยเกียรติยศเป็นประธานเปิดงาน ISMAC Asia 2013 และ ISMAC Horti and Agri Asia 2013 ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี และยกระดับอุตสาหกรรมการเกษตรไทย ให้มีความสามารถในการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเกษตรกรจะได้รู้จักการใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรเข้ามาใช้ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร การเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนอย่างเต็มประสิทธิภาพในยุคประชาคมอาเซียนค่ะ
สินค้าหลักๆสำคัญของประเทศไทยด้านพืชเนี่ยที่เรา สามารถแข่งขันได้ในต่างประเทศและมีมูลค่าการส่งออกที่ค่อนข้างมากก็ได้แก่พืชผักไม้ผลนะครับหลายชนิดที่ส่งไปต่างประเทศแล้วก็เรื่องของสมุนไพรเราก็ส่งไปต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นพืชหลักๆเหล่านี้ 3-4 กลุ่มประเทศไทยยังมีศักยภาพในมิติของเรื่องของความพร้อมของ สภาพดินฟ้าอากาศความพร้อมของเรื่องของเทคโนโลยีความพร้อมของตัวเกษตรกรเองที่สามารถที่จะเรียนรู้รับรู้สิ่งใหม่ๆประกอบกับทางภาครัฐเองเนี่ยได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้รู้จักคุณภาพการผลิตอย่างมีคุณภาพโดยผ่านระบบ GAP นะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวผลักดันให้การผลิตภาคการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยสามารถแข่งขัน กับประเทศเพื่อนบ้านและก็สามารถที่จะส่งออกขยายการส่งออกเพิ่มมากขึ้นไปยังต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือแม้กระทั่งในประเทศเอเชียด้วยกัน
คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า การบริการเชื้อพันธุ์เห็ดของกรมวิชาการเกษตรมีการเก็บเชื้อพันธุ์เห็ดแบ่งออกเป็นกี่ระยะ 1. 3 ระยะ 2. 2 ระยะ ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าทางรายการได้นำเสนอสารเคมี 1 ใน 2 ชนิดที่สามารถนำเอามารมยาเพื่อป้องกันศัตรูพืชที่จะมาทำลายผลผลิตนั้นคือสารใดคำตอบก็คือสารฟอสฟีนนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการศึกษาวิจัยและการให้บริการของกลุ่มวิจัยและพัฒนาเห็ดนั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยที่สำคัญนะครับของกรมวิชาการเกษตรและเป็นประโยชน์กับเกษตรกรมากเลยทีเดียวครับเพราะที่นี่นั้นให้บริการเชื้อพันธุ์ที่บริสุทธิ์และที่สำคัญไม่กลายพันธุ์อย่างแน่นอนแต่สำหรับใครนะครับที่จะนำเชื้อบริสุทธิ์นี้ไปขยายพันธุ์ต่อนั้นต้องได้รับมาตรฐานมกอชก่อนนะครับและนี่ครับคือเรื่องราวที่น่าสนใจของเราในวันนี้นั่นเองครับในสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวของต้นกล้าปาล์มน้ำมันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ปาล์มน้ำมันนั้นสามารถปลูกได้ในหลาย ๆ พื้นที่แล้วนะครับใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดครับสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้อง
เป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง